มาครับเรามาดูตัวเน้นใส่หนัก1ตัววันนี้นะครับเราไปกันที่โคปาอเมริกานะครับ ระหว่างทางด้านทีมชาติแคนาดาครับพบกับทีมชาติอุรุกวัยในเวลา 7 โมงเช้านะครับ ก็สำหรับชุดโครงการนะครับที่ผมจัดให้หน้าไลฟ์เมื่อเช้านี้นะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์ผมอยู่เนาะก็ทวนกันไปครับไม่ต้องสืบนะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะอัปเดตข้อมูลฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VIP หรือว่าชุดโครงการครับตามเข้าไปดูในสำนักงานของผมนะสำหรับทางเข้าผมแปะไว้ให้หน้าช่องนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็มาครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับทีมชาติแคนาดานะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บ ชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจากการลงเล่น5นัดนะครับแถมผลงานถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับทีมชาติแคนาดานะครับ ส่วนทีมชาติอุรุกวัยครับพวกเขาเพิ่งแพ้ในเกมล่าสุดครับแต่มองรวมๆแล้วก็ผลงานอยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่มากนักนะครับโดยเก็บชัยชนะไป3ครับเสมอ1แพ้1จากการลงเล่น5นัดนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับทีมชาติแคนาดาครับเพิ่งแพ้ให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับหรือว่าแชมป์โลกนะครับไป0-2ครับในนัดล่าสุดนะครับส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มจากเกมนัดล่าสุดนะครับซึ่งสำหรับเกมวันนี้นะครับพวกเขาเตรียมจัดชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับลงเล่นในเกมวันนี้แน่นอนครับโดยจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดย แน่นอนครับเขาจะส่งแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างอัลฟอนโซเดวีนะครับแล้วก็มิดฟิลด์จอมเก่าอย่างทางด้าน อิมาเอลโกเน่นะครับคอยสนับสนุนหัวหอกตัวหลักครับอย่างโจนาธานเดวิดนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทีมชาติอุรุกวัยในวันนี้นะครับพวกเขาครับก็แพ้มาในเกมล่าสุดเช่นกันแถมฝั่งคู่แข่งนะครับเหลือตั้ง10คนตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่จบไม่ได้สำหรับอุรุกวัยในเกมนัดล่าสุดนะครับแถมเกมนัดนี้ครับพวกเขาจะไม่มีทางด้าน นิโคลัสเดลาคูสนะครับและก็ทางด้านโรนัลอาราโคนะครับแบบชัดเจนแน่นอน 100% ครับที่จะไม่มีรายชื่อสำหรับเกมในวันนี้ครับ โดยเกมในวันนี้ครับพวกเขาน่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยส่งหัวหอกตัวหลักอย่างดาวินนูนเยสนะครับค้ำเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเฟเดริโกบาเวเด้กับฟากุนโดเปยิสตี้นะครับคอยสนับสนุนจากแดนกลางครับสำหรับอุรุกวัยในวันนี้นะครับ ก็สำหรับภาพรวมในเกมวันนี้นะครับต้องบอกว่าเกมในนัดนี้ครับต้องบอกว่าทางด้านแคนาดานะครับมาได้ไกลกว่าที่คิดนะครับแต่ถ้าวัดกันที่คุณภาพตัวผู้เล่นนะครับพวกเขาอาจจะเป็นรองทางด้านอุรุกวัยอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแบบว่าอาจจะไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับจากการลงเล่น5นัดนะครับแถมทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับสำหรับแคนาดานะครับส่วนทางด้านอุรุกวัยครับผลงานของพวกเขานะครับก็ยังคงเป็นไปตามมาตรฐานที่มีของเขาอยู่แล้วเนาะแถมผลงานถ้ามองจากนัดถ้าไม่มองนัดล่าสุดนะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด4เลยนะครับแทบจะไม่แพ้ใครเลยแถมอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมากๆนะครับสำหรับในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับทีมชาติอุรุกวัยนะครับซึ่งถ้ามองที่แฮนดิแคปตอนนี้นะครับเปิดมา1ช่วงตัวครับผมแนะนำได้เลยครับคืนนี้นะครับ1ช่วงตัวไม่น่าจะหยุดทางด้านอุรุกวัยไม่ให้ข้ามกำแพงได้แน่นอนครับ เนาะลองเข้าไปดูกันได้ลองพิจารณากันดูได้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้าใหม่เนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องใหม่ของผมนะครับหรือว่าใครนะที่อยากจะอัปเดตฟุตบอลคู่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VIP ชุดโครงการนะครับที่ผมจัดไว้ให้ในสำนักงานนะครับลองตามเข้ามาดูกันได้นะพี่นะทางเข้าสำนักงานผมได้แปะไว้ให้หน้าช่องแล้วนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับ